การศึกษาปรัชญาจีนด้านการฝึกฝนคุณธรรมในจิตใจและการช่วยเหลือผู้อื่นในวรรณกรรมจีนโบราณ วันนี้เราจะมาตอบ 3 คำถามเกี่ยวกับหัวข้อนี้ 1. หัวข้อนี้สำคัญอย่างไร 2. ใช้วิธีใดในการค้นหาคำตอบ 3. ค้นพบอะไรบ้าง 1. หัวข้อนี้มีความสำคัญอย่างไร หัวข้อนี้เป็นมุมมองแก่นแท้ของปรัชญาจีนด้านการฝึกฝนคุณธรรมในจิตใจและการช่วยเหลือผู้อื่นในวรรณกรรมจีนโบราณ เป็นมุมมองใหม่และความรู้ใหม่จากข้อมูลในสมัยโบราณที่ยังไม่เคยมีใครทำวิจัย 2. ใช้วิธีใดในการค้นหาคำตอบ ใช้วิธีเก็บรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลจากเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะจากหนังสือ 7 เล่มนี้ 3. ค้นพบอะไรบ้าง 1. ปรัชญาจีน 2 สายหลัก เน้นหนักที่การฝึกฝนคุณธรรมในจิตใจและการช่วยเหลือผู้อื่น 2. เทพนิยายบทกวีสะท้อนความทุกข์ยากของสังคมและปรัชญาในรูปแบบร้อยแก้วยุคก่อนราชวงศ์ชิง 3. บันทึกประวัติศาสตร์เพื่อชนรุ่นหลังยุคราชวงศ์ฮั่น 4. กวีรักชาติและปรัชญากวียุคราชวงศ์ถังซ่ง แน่นอนวรรณกรรมจีนโบราณมีหลายยุค แต่ยุคที่เลือกมานี้เป็นยุคที่เห็นเด่นชัดที่สุดนะคะ 1. ปรัชญาจีนสองสายหลักเน้นหนักที่การฝึกฝนคุณธรรมในจิตใจและช่วยเหลือผู้อื่น ปรัชญาจีนเน้นหนักไปในทางปรัชญาชีวิต คำว่าอันเซินลี่มิ่ง คำว่าอัน หรือความสงบสุข คือคุณค่าของชีวิตที่ปรากฏขึ้น คำว่าลี่มิ่ง หมายถึงการมีความสามารถในการสร้างคุณค่าที่ขนานับไม่ได้ ทั้งที่ชีวิตจริงของคนเรามีข้อจำกัด ไม่ว่าจะเป็นปรัชญาลัทธิเต๋าหรือลัทธิหรูล้วนแล้วแต่เน้นการฝึกฝนภายในจิตใจให้สูงส่งกว่าคุณค่าของวัตถุภายนอก แต่แตกต่างกันในด้านวิธีการเข้าถึง นักปราชญ์คนสำคัญสมัยจ้านกั๋วชื่อเมิ่งจื่อ 穷则独善其身，达则兼济天下หมายถึง ฝึกฝนคุณธรรมให้กับตนเองแล้วช่วยเหลือผู้คนในใต้หล้า 穷则独善其身เมื่อเรายังไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตก็ควรหมั่นฝึกฝนคุณธรรมให้กับตนเอง 达则兼济天下เมื่อเราประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว ก็ควรช่วยเหลือผู้คนในใต้หล้าให้ได้รับประโยชน์ด้วย หัวข้อที่ 2 เทพนิยายบทกวีสะท้อนความทุกข์ยากของสังคมและปรัชญาในรูปแบบร้อยแก้วยุคก่อนราชวงศ์ฉิง หัวข้อนี้จะอยู่ในส่วนของเทพนิยาย หนี่วาซ่อมฟ้า ฝนที่เทกระหน่ำลงมาปานฟ้ารั่ว งานของหนี่วาช่วยให้ฝนหยุดตก หนี่วาจึงกลายเป็นวีรสตรีที่ช่วยโลก โฮ่วอี้ยิงตะวัน ขณะที่โลกมีดวงอาทิตย์ถึง10ดวง โลกเกิดสภาวะแห้งแล้ง โฮ่วอี้ยอดนักธนูได้ช่วยขจัดปัญหาภัยแล้ง กุนหยู่ขจัดปัญหาอุทกภัย หลังจากกุนผู้เป็นพ่อแก้ปัญหาอุทกภัยผิดพลาดจนถูกสังหารชนเผ่าแตกแยก หยู่ได้ประสานรอยร้าวและแก้ปัญหาอุทกภัยได้สำเร็จ ต่อมาได้รับการสนับสนุนจากแต่ละชนเผ่าให้ขึ้นครองแผ่นดิน บทกวีสะท้อนความทุกข์ยากของสังคม คัมภีร์ชื่อจิง ในส่วนของเฟิงกับหยาสองส่วนนี้สะท้อนชีวิตทางสังคมในวงกว้างในขณะนั้นอย่างแท้จริง และเป็นแบบฉบับของการสร้างสรรค์บทกวีจีนในยุคต่อมา นอกจากบทกวีในคัมภีร์ชื่อจิงจะมีการเสียดสียกย่องสรรเสริญคนดีคนชั่วแล้ว ยังมีเนื้อหาในส่วนของประเพณีพิธีมารยาทหรือที่เรียกว่าหลี่ ก็คือเมตตาธรรมเหรินในหลักคำสอนของคงจือนั่นเอง จนได้รับยกย่องให้เป็นคัมภีร์ที่ใช้ในการสอนปรัชญาของลัทธิหรูของคงจือ ปรัชญาในรูปแบบร้อยแก้วยุคก่อนราชวงศ์ฉิน ขงเมิ่ง คัมภีร์หลุนหยู่ของขงจื่อ ปรัชญาสำคัญของขงจื่อได้แก่เหริน ความเมตตากรุณา และการปกครองประเทศด้วยพิธีประเพณีมารยาท อีหลี่ชื่อขัว เป็นต้น คัมภีร์เมิ่งจื่อของเมิ่งจื่อ เห็นว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาเป็นคนดี ชิงชาน สนับสนุนการปกครองด้วยความเมตตา เหรินเจิ้งนั่นเอง เหล่าจ้วง คัมภีร์จวงจื่อ จวงจื่อได้รับอิทธิพลจากเหลาจื่อ ใช้วิธีการฝึกฝนกำจัดความคิดที่ฟุ้งซ่านและทำให้จิตใจสงบและบริสุทธิ์ชินใจ เข้าไปในโลกแห่งอิสระเสรีด้วยการก้าวข้ามความแตกต่างระหว่างทุกสิ่ง จนเป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตวิญญาณแห่งสวรรค์และโลก และไม่ผูกพันกับสิ่งใดๆ หัวข้อที่ 3 บันทึกประวัติศาสตร์เพื่อชนรุ่นหลังยุคราชวงศ์ฮั่น ซือหม่าเชียน ซือหม่าเชียนเขียนหนังสือบันทึกประวัติศาสตร์ฉือจี้ เป็นผู้บุกเบิกรูปแบบการเขียนประวัติศาสตร์ในรูปชีวประวัติ และค้นพบการผสมผสานกันของวรรณคดีและประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรก แก่นแท้ของมุมมองทางประวัติศาสตร์ของเขายังคงเป็นอุดมคติวิถีแห่งกษัตริย์ทั้งสามในอุดมคติ เป็นวัฏจักรสิ้นสุดและเริ่มต้นใหม่ ซือหม่าเชียนได้ตอบกับจดหมายเพื่อนที่ชื่อเรื่อนอันว่า หากฉันทำหนังสือเล่มนี้จบจริงๆ จะซ่อนมันไว้ในภูเขาที่มีชื่อเสียง ส่งต่อให้คนที่มีใจเดียวกันในภายหลัง แพร่กระจายไปตามมหานครที่มีการคมนาคมที่พัฒนาแล้ว ในชีวประวัติองค์ชายรัฐเว่ย เว่ยกงจื่อเลี่ยจ้วน ความสัมพันธ์ของเขากับแขกของเขาถือเป็นมิตรภาพทางศีลธรรมที่อยู่เหนือโลกธรรมดา สะท้อนถึงอุดมคติของชีวิตที่สวยงามของผู้เขียนอย่างซือหม่าเชียน และในเรื่องหลักการปกครองเปิ่นเจิ้ง เต็มไปด้วยการโน้มน้าวใจ สะท้อนให้เห็นถึงผู้เขียนมีความเห็นอกเห็นใจและให้ความสำคัญกับประชาชน 4. กวีรักชาติและปรัชญากวียุคราชวงศ์ถังซ่ง ส่วนนี้เป็นส่วนของราชวงศ์ถัง ปราชญ์กวีตู้ฝู ตัวอย่างบทกวีที่สะท้อนความเป็นจริงของสังคมเช่นจื้อจิงฟูเฟิงเซียนเซียนหยงหวายอูป่ายจื้อ ได้สะท้อนให้เห็นถึงเหตุการณ์ในขณะที่เขากำลังเดินทางในเมืองฉางอัน เขามองเห็นคนหนาวตายข้างทางกับนักปกครองที่มีความสุขกับการมั่วโลกี ลูกชายคนเล็กหิวตายในบ้าน เป็นต้น ราชวงศ์ซ่ง โอหยางซิว ในบทกวี ฉีดาหยวนเจิ้น ตอบกับบทกวีของเพื่อน เมื่อตอนเขาถูกลดตำแหน่งและอยู่ห่างจากเมืองหลวง ในบทกวีช่วงท้ายของเขาแสดงถึงความสามารถในการคิดเพื่อจัดการกับความทุกข์ยากลำบากจากความคิดถึงบ้าน การเจ็บป่วยเป็นต้น ราชวงศ์ซ่ง ซูชื่อ ในบทกวี六月20日夜渡海หวนคิดถึงตอนเขาถูกลดตำแหน่งและเดินทางลงไปทางใต้ เนื้อหาในบทกวีสะท้อนให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่ดูราบเรียบและยิ่งใหญ่ของชายชราที่ผ่านชีวิตความยากลำบากมา โดยไม่สนใจว่าจะได้รับการสนับสนุนหรือดูถูก มีทีท่าสงบเยือกเย็นต่อสภาพที่ ลำบากยากแค้นด้วยอารมณ์และมีจิตใจแน่วแน่ไม่ย่อท้อบทสรุป วรรณกรรมรวมทั้งวรรณคดีจีนโบราณ ที่คัดสรรมาเหล่านี้ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงการฝึกฝนคุณธรรมในจิตใจและการช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งก็คือแก่นแท้ของปรัชญาจีนโบราณนั่นเอง ภาษาจีนนั่นคือ穷则独善其身，达则兼济天下หรือว่า安身立命นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเทพนิยายจีน พวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนดังวีรบุรุษวีรสตรีที่มาช่วยกอบกู้โลก หรือว่าจะเป็นชื่อจิงเป็นคัมภีร์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความสุขความทุกข์ ของคนในสังคม รวมทั้งมีการเสียดสียกย่องสรรเสริญคนดีคนชั่ว และมีประเพณีพิธีมารยาทหรือภาษาจีนนั่นคือหลี่ ซึ่งสอดคล้องกับ หลักปรัชญาของขงจื่อกับเมิ่งจื่อก็คือฟู่หลี่เหวยเหรินคนที่จะศึกษาประเพณีพิธีมารยาทนะคะถึงจะมีเหรินก็คือเมตตาธรรม ส่วนเหลาจื่อเหอจวงจื่อก็คือเหล่าจวง ก็สะท้อนให้เห็นถึงแก่นแท้ของปรัชญาจีนโบราณ เหล่าจวงเนี่ยเน้นที่ชุนฉีจื้อหรันเป็นไปตามธรรมชาตินะไม่ให้มีสิ่งใดมาครอบงำนะสิ่งภายนอกมาครอบงำจิตใจ นะรวมทั้งปกครองโดยไม่ปกครองก็คือไม่ต้องไปก้าวก่ายประชาชนถือเป็นการปกครองที่ดีนะถึงถือเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเอง หรือกวีที่มีชื่อต่างๆนะผลงานของเขาเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงสภาพจิตใจของเขาที่ถูกฝึกฝนคุณธรรมจิตใจไม่มีอุปสรรคใดๆที่ทำให้เขารู้สึกเศร้าโศกเสียใจและพวกเขาเนี่ยก็ยังมีจิตวิญญาณของการช่วยเหลือนะประเทศชาติประชาชนแน่นอนก็อาจจะมีกวีบางส่วนที่เศร้าโศกเสียใจนะผิดหวังกับความผิดหวังหรืออุปสรรคต่างๆแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็มีกวีที่มีชื่อไม่น้อยนะคะที่เข้าถึงในส่วนของการฝึกฝนคุณธรรมจิตใจและช่วยเหลือผู้อื่น